ที่นี่คือ
กรุงอัสธานา
ผิด
เมืองอัสธานา
ผิด
เมืองอักกาทา
ผิดเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แล้ว เมืองนี้เป็นเมืองร้อยชื่อ ถ้าอ่านประวัติอาจจะพบว่าเมืองนี้เปลี่ยนชื่อบ่อยมาก เคยใช้ชื่อว่ากรุงอัสธานา ซึ่งในภาษาคาซัคสถานเนี่ยแปลว่าเมืองหลวง แต่เมื่อไม่นานนี้เองอยู่ประธานาธิบดีคนใหม่ก็คิดว่า เอ๊ะ เรามาเปลี่ยนชื่อเมืองกันอีกครั้งเถอะ เป็นชื่อ Nur-Sultan ตอนจองตั๋วจะมาเมืองนี้ยังหาเมืองอัสธานาเจออยู่เลย แต่พอจะกดซื้อปั๊บคำว่าเมืองอัสธานาหายไปแล้ว ต้องพิมพ์คำว่า
อ้าว
Nur-Sultan ถึงจะเจอว่ามาที่นี่
เป็นชื่อใครหรืออะไรยังไงมีประวัติไหม
เขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นเกียรติกับประธานาธิบดีคนแรกของคาซัคสถาน เป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่หลังโซเวียตล่มสลาย ซึ่งประธานาธิบดีคนแรกนี่แหละเป็นคนที่สร้างเมืองหลวงเมืองนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าหลังจากที่รับเอกราชจากโซเวียตแล้ว ชาวคาซัคสถานต้องการประกาศความยิ่งใหญ่ของชนชาติตัวเอง เมืองนี้ก็เลยไม่ได้สร้างแค่ให้เมืองมันใหญ่เท่านั้น แต่ประธานาธิบดีต้องการสร้างให้มันพิเศษด้วย
ด้วยการ
ด้วยการให้สถาปนิกจากทั่วโลกเนี่ยมาร่วมกันออกแบบเมืองนี้
โอ้โห